สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อคิดดีๆ จากพระราโชวาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานไว้ให้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและการทำงาน มาฟังกันเลยครับ คำว่าอิสระทางความคิด ต้องมีอิสระทางความคิด เข้าใจกันไปว่า ไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่น ถือความคิดของตนเป็นใหญ่ แต่ความเป็นใหญ่ทางความคิด ไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ ต้องมีพื้นฐานความรู้ กลั่นกรอง ไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัด จึงจะนำไปใช้ให้ประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้ พระราโชวาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิสระทางความคิดที่แท้จริง ไม่ใช่การคิดเองโดยไม่ฟังใคร แต่ต้องมีพื้นฐานจากความรู้ ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน และเปิดใจรับฟังผู้อื่น ความคิดที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการศึกษา ไตร่ตรอง และพัฒนาต่อยอด ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคม มาร่วมกันใช้เสรีภาพทางความคิดให้สร้างสรรค์ เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ข้อคิดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Sanamchai สองไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ